นี่มันมนุษย์นี่หว่า ฉันเป็นตุ๊กตามีชีวิตมีชื่อว่าบัดดี้ วันวันฉันโดนแกล้งโดยใครก็ไม่รู้ เขาจะใช้ของต่างๆในการแกล้งฉัน
Die.
แล้วทุกวันเขาจะเอาฉลามมาให้ผมเล่น และโดนขู่แบบนี้ทุกวัน แต่ไม่ต้องห่วงผมไม่ตายหรอก เขาแค่ขู่
Die.
เอาชิบหายเผลอทำจริง เอาแล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับผม ROBLOX BOY TV นี่ก็อยู่ในเกม Kick the Buddy นะครับ วิธีการแรกก็คือ ทำการทรมานเจ้าพวกทำลาย โอ้ยทำการทรมานเจ้าตัวนี้ไม่ได้พูด โอ้ยไม่ได้ทำคลิปหลายวัน skill skill ปากหายไปไหนหมดเนี่ย อะทำไมผมต้องเรียกว่า skill ปากด้วย แต่ว่าก็ช่างเถอะมีคำที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ โอเค เกม มันจะเรียกว่าโรคจิตก็โรคจิตแหละ เราต้องเราต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้ อย่างนี้ไง เราต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้ ถ้าเราฆ่าแล้วเราจะได้เงิน เอาเงิน แล้วเอาเงินนี้ไปซื้อของ อืม ไปซื้อของ อืม เพื่อมาทรมานเจ้านี่ต่อ มีแค่นี้แหละครับ แต่ว่า เราสามารถ เรา เราสามารถนึกเป็นหน้าคนที่เราเกลียดได้ แล้วก็ทำอย่างนี้ อย่างนี้แหละครับ คือความสนุกของมันใช่ไหม โอเค มาดู เขาก็ไม่ได้จ่ายแต่ผมอยากเล่นเองมันสนุก ผมอัดคลิปยังเนี่ย โอเค อัดแล้วใช่ไหม โอเค ผมจะใช้อะไรทรมานก่อนดี เอาไปฉลามเอาไปฉลาม
Help me! Help me! Die.
เอาตายแล้วเหรอ หรือเราจะทรมานด้วยนี่ดี
อ้อยนี่ตอนนี้ทันไหมเนี่ย
นะหนีเลยกลัวใช่ไหมล่ะ สักดอกอี ผมจะต้องจับขึงก่อน จับขึง นึกกาวใช่ไหม แล้วก็ใช้อะไรดีนะใช้อะไรทรมานดีถ้าใช้อะไรทรมานดีเรื่อยๆใช้อะไรทรมานดี อืมใช้ยาฆ่าแมลงเป่าแล้วกันใช่ไหม เอ้ยลืมไปมันใช้อะไรไม่ได้ เสียงดังไปไหนเดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อนแป๊บนึง ลดเสียงลดเสียง โอเคไม่มีเสียงแล้วโอเค ก็จะได้พูดแบบไหลลื่นและได้ยินเสียงผมแบบชัดแจ๋ว โอเคต่อไปก็ใช้อะไรทรมานมันต่อดี อันนี้ละกัน อีอ้าวไม่แตก ไม่แตก ตาบูดตาบวมไปเลยสิใช่ไหม ขอข้ามก่อนคุณผู้ชมอือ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 แตกแตกไม่ตายผมสงสัยต้องใช้ ต้องใช้
Help me!
ตาย อืม easy แค่นี้ครับวิธีการเล่นของมันสนุกไหมนะครับคุณผู้ชม ถ้าอยากลองเล่นมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ หรือใต้คอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ให้ ถ้าไม่มีใต้คอมเมนต์แปลว่าขี้เกียจ